สาขาสายเทพสายเซียน มื้อนี้ค่ายเหล็กหัวถาดจะมาเสนอผลงานความต่างระหว่างขั้วคู่กับขั้วบวกลบ บวกลบก็คือขั้วฉีกแหม ก็คือขั้ว 52 เนาะ ขั้วคู่คือขั้ว 55 66 44 แม่นบ่ล่ะ นี่ก็มาทดสอบด้วยลูกเช็คกับขั้วไฮโลตัวอย่างเนาะ ห้าหุนใสโป่งเช็คกับขั้วเขียวเสวย เขียวมรกตขั้ว 52 แล้วอาวุธที่ใช้ก็คือจาน 14 ทิศกับจาน 8 ทิศ มันเป็นจั่งซี้เด้อ ให้หมู่เจ้าจำเอา นี่คือ 8 ทิศ 8 ทิศของแท้ ผมซื้อใบแรกเข้าวงการที่แรกปี 2542 เนาะ ก็ใช้เหล็กดำ จานบ่ได้เจาะก้นเนาะ ก็คือสิมาเทียบกับนี่ก็คือผมผลิตคิดค้นขึ้นมา ก็คือก็วางเหล็กน้อยๆ ก็เดินได้ฮอด 14 ทิศ คันลงเหล็ก 3 เมตร ตกเข้าไปฮอด 19 ทิศทาง เพิ่มขึ้นอีกจักทิศทาง ธรรมดามัน 8 ทิศเนาะ ก็ 14 ทิศก็เพิ่มอีก 6 คันใส่เหล็กอีกหกขั้วเข้าไป ขั้ว 4 3 4 5 2 5 6 เอี่ยว 6 แล้วก็เอี่ยว 6 เอี่ยว 2 5 2 3 4 3 เข้าไป รวมไป 19 ทิศทาง ทางเดินของเหล็กไฮเทคยุคใหม่ คิดค้นโดยผมเองเนาะ อันนี้ขั้วฉีก ขั้วบวกลบเนาะ ก็มาเสนอผลงานให้เลือก อยากเลือกก็ได้ อันนี้ก็คือขั้วคู่เนาะ อันนี้ก็ 14 ทิศคือกัน แต่ว่าขั้วคู่นี่ก็ทิศทางมันสั้นลง เพราะว่าก็คือเข้าขั้วจั่งใดก็สิบอกให้เบิ่งว่าก็มันความต่างจั่งใดเนาะ อันนี้ก็คือ 8 ทิศ อยากได้ก็ขายแค่ 8,000 คันเอาชนิดนี้ก็คือกะจานมันเป็นจั่งซี้เนาะ ก็ส่วนมากจานโบราณนี่ก็สิเอาพวกนั่นนะ ก็พวกมังกรดอกบัว หรือว่าใบชา ก็หม่องจั่งค่อยบ่รู้จักว่าอันหม่องใดหม่องเข้าขั้ว นั่นคือความคิดที่ผิดไป ที่คนเฮายังฝัดบ่ทันได้เก่ง ก็ผมช่วงฝัดบ่เก่ง เจียฮอดลายหน้าจานออก พอแต่เก่งแล้วคิดได้ว่าก็ต้องไปเลียนแบบขอบข้าวหลามอีก ก็ได้เจาะเอาพลอยใส่อีกเนาะพี่น้องเนาะ ความแม่นเดินโดยไม่ต้องเข้าขั้ว มันจะมี กะซุมนี้กะจักเคิ่งจานอยู่หม่องใด เอาสายตาเล็ง มันบ่คือจั่งจานแปดเซียนเนาะ กะเซียนตรงข้ามกันเนี่ย กะสี่ตัวกลายเป็นเคิ่งจาน 90 องศา จานเศษ 1 ส่วน 4 มันจะแบ่งเคิ่งให้เฮาไว้ในตัวมันทันที ก็บ่คือซุมนี้ ก็คือก็เบิ่งบ่ออก จานเศษ 1 ส่วน 4 ที่ตรงกลางจานที่ตรงไหนกันแน่เนาะ แม่นก้นหอยก็อย่าเนาะ ความแม่นมันเลยบ่แม่น ก็ซ้ำสิเข้าขั้วเนี่ย เข้าได้ แล้วก็ถอยลงมา แต่ถอยลงมาสิเอาเดินหน้าหลังก็ยังบ่แม่น เพราะว่าบางทีก็ตั้งเอียงแหม มันบ่มีหม่องวัดแหม บ่มีตัวเซียนแหม ก็มังกรบางทีก็หนวดเอียง บางทีก็หางเอียงแหน่จักหน่อย นั่นก็กลายเป็นว่าพลาดท่า เสียท่า จะเดินหน้าเสียกมียืนดอกหนึ่งทันที เนาะ นี่ก็คือความต่างเสนอผลงานจาน 14 ทิศขั้วบวกลบ ก็คือคำว่าขั้วบวกลบนี่ก็คือ ทุกจุดก็เป็นคู่ 5 คู่ 2 ได้ สมมุติว่าขั้ว 5 2 เนาะ จุดนี่เตี้ยว เนี่ย 4 2 เอี่ยวเป็นคู่ 2 สับลูกซ้ายไปขวา 4 2 เอี่ยวเป็นคู่ 5 ได้เนาะ เป็นคู่ 5 ได้เด้อ นี่เด้อ ก็ฟัดให้เบิ่ง นี่เนาะ ก็แล้วหม่องนี้ก็ 4 2 เอี่ยวก็เป็นคู่ 5 คู่ 2 ได้ เห็นว่าก็จุดแม่เหล็กเนาะ 4 2 เอี่ยวคู่ 5 คู่ 2 สับลูกก็เป็นนั่นได้อีก คู่ 5 บ่ล่ะ หม่องนี้อีกเนาะ ก็คู่ 5 คู่ 2 ได้ สับลูกเนาะ เนาะ คู่ 5 แล้วความต่างของกาจานแปดทิศรุ่นเก่าก็คือกะแม่เหล็กมันย้ายมาฮอดพี้เด้ แต่นี่แม่เหล็กย้ายบ่ฮอดขอบ เดี๋ยวบัดนี้ก็คือเข้าขั้วแล้วสามารถก็ฟันลูกในหงายออกนะ ก็ฟันลูกในหงายออกได้เนาะ เข้าขั้วจั่งซี้ ก็ลูกในหงายออกสามบ่ สับลูกก็งุบเข้าเป็นสี่แม่ คันสับซ้ายไปขวาแม่ เห็นบ่ เป็นสี่เนาะ ลูกในลูกนอกงุบเข้าเนาะ เข้าขั้วไหม บ่รู้ว่าขั้วใดกันแน่เนาะ มันต้องเป็นสองแท้เนาะ มันขั้วสองแต่ไปตั้งห้า ลูกนอกเลยงุบเข้า คันลูกในเข้าขั้วจั่งซี้แล้ว ขยายออกมาเนาะ ขยายออกมา ก็หม่องริมแม่เหล็กทั้งข้างนี่เนาะ ก็คือนี่ดอกดิ้นเนาะ ก็ฟันขึ้นเลย ดอกสี่อยู่ข้างในเห็นบ่ หงายออกได้ บ่ยืนเด้เนาะ ดอกสี่ต้องหงายออก มือต้องเที่ยงครับผมเนาะ ก็เป็นตัวอย่าง นี่คือความแตกต่างที่มันเหนือกว่าแปดทิศรุ่นเก่าเนาะ เนี่ยก็คือสี่หงายออกแล้วตั้งสองอีกบัดนี้ สับซ้ายไปขวา กะบัดนี้ก็ซ้ายไปขวา เอาสามหงายเข้าแต่บัดนี้ <laughs> เห็นนะ กะดอกนอกหงายเข้าสามบัดนี้ แม่นบ่ล่ะ ติ้วเนาะ กะสามหงายเข้าแท้ อันนี้มันขึ้นพื้นเนาะ แม่เหล็กมันกวนมันซื่อๆ ขึ้นพื้นเนาะ กะสามหงายเข้าแน่นอนเนาะ กะสามอยู่ทางนอกหงายเข้าครับผม อันนี้ความต่างของมันเนาะ สาม ก็บ่หาแต่หมุนจานเนาะ ก็แล้วบัดนี้เวลาสิเดินโดยไม่ต้องเข้าขั้ว นี่ขั้ว 5 2 ก็ฟันหกลูกหลังขึ้นเลย ก็เอาหยังเป็นที่ตั้ง เอานี่ก็โตเซียนนี่แม่ ธรรมดาก็อยู่หม่องนี้ก็คือกลางจานแม่ ก็หม่องเข้าขั้วแม่ ก็ทูดขึ้นมานี่นิดหน่อย ก็คือ ก็ส่องไปทางหน้าจั่งซี้ ก็ยกจั่งซี้ ก็มันอยู่ไสบัดนี้ ก็มันอยู่ขอบโตเซียนแม่ ก็บ่ได้ปิดโตเซียนไว้แม่ ก็ลูกหกขึ้นทันทีเนาะ เห็นบ่ ก็ความแม่นมันมีหลายบ่ แล้วลูกหน้าก็แค่ลงมาจั่งซี้ ขั้ว 5 2 แม่ ก็เดินหน้าโดยบ่ต้องเข้าขั้ว ก็นี่แม่ ก็คือความแม่นมันแม่ ก็ขอบข้าวหลามนอกนั่นเป็นที่วัดแม่ เห็นบ่ ก็ฐานเซียนนี่แม่ ก็บ่ได้เข้ามาเต็มโตเซียนจั่งซี้แม่ ก็คือทูดลงมาแค่ส่ำนี้ นั่นคือหม่องเล็งวัดสายตาแม่ ดอกสี่ขึ้นแน่นอน อ้าย ดอกหกเด้ มันยืนเนาะ ก็เพราะว่าลูกถอยกลับหลังแม่ <laughs> ขอสี่หน่อยหลวงพ่อ ขอสี่ สี่ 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 มือ นี่ก็คือท่าบังคับมันเด้ แม่นบ่ล่ะ เห็นว่าสี่ขึ้นได้แน่นอนอ๋อครับผม มองเข้าขวาไปเด้ ก็เข้าขวาได้ก็คือปิดไป ก็ซ่องเอี่ยวคือเก่า แต่ว่าก็ปิดเข้าเต็มฐานเซียนแม่นแม่ เห็นว่าก็ปิดตัวเซียนไว้เลยแม่ เข้าขวาแม่ ก็ฟันคู่สองขึ้นแม่ เนาะ ความต่าง โอ้ย คู่ห้าแม่ ต่างกันคักบ่ หมู่เจ้าว่าซั่นน่ะ ต่างกันกับแปดทิศรุ่นนี้บ่ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม <laughs> เนาะครับเนาะ ผ่านไปครับ 5 นาทีเนี่ย แล้วไว้ 5 นาที ขวาคู่ลองเบิ่งดูบัดนี้ ขวาคู่บัดนี้เนาะ ขวาคู่ สมมุติว่าหม่องนี้ขึ้นห้าแล้วบัดนี้ก็สับลูกซ้ายไปขวาก็ขึ้นห้าคือเก่าชมเนาะ แต่ต้องขวาคู่ดอกหนึ่งต้องเซตให้มันเป็นห้าคือกันเด้ครับเนาะ เพราะว่ากับนี่กับขวาคู่แม่ คันบ่เซตขวาห้าห้าจั่งซี้มันก็ขึ้นเข้าขวาก็ขึ้นห้าสองแล้วครับเนาะ เซตห้าห้าเนาะ เข้าขวาบัดนี้ สี่สองเอี่ยวเนาะ เข้าขวาเนาะ คู่ห้า เอ้ย ก็สี่สองเอี่ยวสับซ้ายไปขวาดู บัดนี้ก็คู่สองขึ้นบ่เนาะ ก็คู่ห้าคือเก่าแม่ คู่สองบ่มีทางขึ้นแม่ เข้าขวาแล้วทูดขึ้นเด้อ ลูกหลังดูบัดนี้ ลูกหลังขึ้นแท้หกเนาะ ตั้งห้าไหมบัดนี้ สับซ้ายไปขวาบัดนี้ เข้าขวาแล้ว ลูกหน้าสิขึ้นบ่เอี่ยว ไม่มีทาง ก็คือสั้นลงบ่ว่า ก็ฟัดง่าย แต่มันสั้นลงแม่ ก็ขึ้นแต่ลูกหลังคือเก่าแม่ แม่นบ่สาขา การนี้การเลือกใช้อาวุธและการเปรียบเทียบอาวุธ ผมเฮ็ดขึ้นมาซื่อๆ แต่ผมบ่ใช้มัน อันนี้บ่หัตถจำตำหนิก็ตั้งหม่องนี้ก็คู่สองแน่นอนบัดนี้เนาะ ก็ทูดลงมาก็ลูกหน้าแน่นอนครับผม แม่นสับลูกก็ลูกหน้าคือเก่าตั้งสองแล้วเนาะ <laughs> ใช่ไหม ง่ายเนาะ ผมเลยบ่ใช้ ผมเลยใช้ขวาบวกลบ แต่จำตำหนิที่ตา อันใดดอกห้า อันใดดอกสอง ครับผม ผ่านไป